สวัสดีครับ เพื่อนเพี้ยน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Treasure of Attack หรือสาวถ้ำในตำนานของเราเองนะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ทุน สามร้อย บาท เราจะมาลองซื้อฟิวเจอร์กัน แบบทุนย่อมเยาสักสามไม้ เราจะดูได้ว่า เราจะมีกำไรกันไหมจากทุน สามร้อย แต่เราเริ่มกันที่ไม้แรกดีกว่า ไม้แรกว่ายังไง เจ๋ง เจ๊ง เจ๋งหรือเฮง ลุยดิ อ้าว มาแคทแตทสแคตเตอร์ ห้าตัวเสย อีกตัวไหมเล่า เอาดี มา สิบ free spin spin กับ bet สองบาท ไปลุยดิ ลุยดิ ลุยดิ ไม้แรกไม่ว่าวก็เล่ากันไป ว่าไง ดอกสองว่าไง ดอกสามว่าไง ดอกสามก็ผ่านไป ดอกสี่ว่าไง ดอกสี่ก็ยังเงียบอยู่ ดอกห้าก็เงียบอยู่ ดอกหกไม่ไหวแล้วโว้ย ดอกเจ็ดยังไม่มาเลย ดอกแปดมาแล้ว แบบสะกิดสะกิด ตอนนี้ยังตามทุนอยู่นะ สวย เอสองม่วงหนึ่ง ไม่ม่วงไม่หลอย ไม้แรก ไม้แรกว่าไง ไม้แรกว่าไง ไม้แรกว่ายังไง เอว่าไง เดี๋ยวหนึ่งไหม โอเค ไม้แรกถือว่าเราขาดทุนนะ เดี๋ยวเรามาซ้ำกันที่ไม้สองดีกว่า ว่ามันจะอลังการไหม เอาดิ ใส่กันยาวๆไปเลย ทุนสามร้อย ปั้นสองล้าน พูดไปเรื่อย ไหว เดี๋ยวได้ไหม โอ้โห วายคู่ลูคี้ก็ไม่มี เฮ้ย เพื่อนว่าไง สาวถ้ำทำไมมันใจร้ายจังวะช่วงเนี้ย เฮ้ย มึงจะเน้นกูทุกดอกไม่ได้นะ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย ใจแตก หกบาทสี่สิบสตางค์ขาดทุนยับ มา เราลองมาซ้ำอีกไม้หนึ่งมา มาดู จะกินทุกไม้เลยเหรอเพื่อน กูไม่เล่นกับมึงแล้วนะ หมายสุดท้ายว่ายังไง จัดไปดิ หมายสุดท้ายว่ายังไง จัดไปดิ หมายสุดท้ายว่ายังไง อย่าให้เสียชื่อเขาเพื่อน เฮ้ยเป็นเจว่ะ เฮ้ย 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 เขียวว่าไง ผิดช่องแล้วเพื่อน ไม่ได้อ่านอะไรผิดแล้ว อือ ไหวคู่ลูคี้ ขี้แตกไปดิ เฮ้ย อะไรก็ได้ที่ไปต่อ ไม่ได้ไปต่อนะ ว่ายังไง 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 แดงไหมล่ะ เขียวไหมล่ะ อะไรอ่ะ เพื่อน เกินปุยมุย แตกในใส่หน้าไปที เดี๋ยวเช็ดให้ แตกไหน แตก แตกไหนไหม แตกไหนไหม ม่วงไหม มาดิอ่ะ มาดิ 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 มึงผิดฝั่งหรือเปล่าเนี่ย ผิดฝั่งว่าเกมเพื่อน เจ๊ง มา เดี๋ยวเราลองมา วัดที่เป็นหกบาท ปั่นสดๆ ไป อืม มาดิ อ้าว มา เราได้ซื้ออีกไหมเว้ย มาดิ มา scatter ห้าตัว สิบสอง free spin เริ่มต้นด้วยตัวคูณสองนะ ดูซิว่าเราจะกลับมาเอาทุนคืนได้หรือเปล่า มันคงไม่ยากเกินไป ใช่ไหม มาทำไม scatter มาทำไมวายไม่ได้ใช้อะ มาแล้วได้ใช้หรือเปล่า ว่ายังไง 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 ไอ้เขียวไปดี ไอ้เขียวลูกพ่อ ชมพูไหม ไม่มา big win ไปหนึ่งดอก สี่สิบห้าจุดสองศูนย์สตังค์ เดี๋ยวเต็มหน้าเลย เดี๋ยวไปดิ เจไปดิ เจไปดิ เขียวไปดิ อะไรวะ วายไม่แตกเลยนะวันเนี้ย ถ้าวายไม่แตกเดี๋ยวแตกให้นะ แตกใส่หน้าได้ไหม ได้เขียวต่อนะ แตกใส่หน้าได้ไหม แตกใส่หน้าได้ไหม ขออีกที อื้อ อึ๊บ โอเคแตกในเป็นที่เรียบร้อยถือว่าได้เรื่อง มา เพิ่มมาอีกสิบ free spin มีลุ้นมีลุ้นเพื่อนๆมีลุ้นได้คืน ตัวคูณตัวคูณเริ่มหนักแล้วนะ เข้าดอกหนักๆถึงกับไส้แตกเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยไส้แตกจริงหรือเปล่า ไส้กูหรือไส้มึง ไส้มึงนี้ free spin ของจริงไงเนี่ย ฟรีไม่จ่ายเลยเหรอ big win ไปดี มามามา ขอคืนหน่อยได้ไหม อย่าใจร้ายกันดิ ให้มาแล้วก็ให้หน่อยสิ เอ้าแตกสองรอบเลยไหม แตกสองรอบเลยไหม แตกใส่หน้าไปทีแตกใส่หน้าไปดี แตกใส่หน้าไปหน่อยได้ไหม ขออีกที มาดี โอเค big win ไปอีกดอก เอาอีกหน่อยเดียวเพื่อน ขอทุนคืนอีกนิดเดียว อะไรก็ได้ยกแจ๊กยกแจ๊กยิกยิกยิก อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห เอา free spin มาทำไมวะเนี่ย จบ จบกันไปที่ สองร้อยแปดบาท จุดสองศูนย์สตางค์ มาเดี๋ยวมีทุนอยู่เดี๋ยวเราเอาไปอีกหนึ่งไม้วัดใจไป เทหน้าตัก เอาละห้าดอกอีกแล้วสิบสอง free spin เริ่มต้นคูณสอง ขอทุนคืนหน่อยได้ไหม ถ้าไม่ให้เดี๋ยวไม่เล่นแล้วนะ อะไรอ่ะ คุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ย ขอหนักๆได้ไหมเอ้า อย่าสั่นอย่าสั่นใครเหรอ เฮ้ย ไม่เล่นด้วยแล้วนะ เฮ้ย ไม่เล่นด้วยนะรอบหน้า งอนนะ งอนนะ อะไรอ่ะ ใจร้ายเกิน ขอหน่อยก็ไม่ได้ จบแล้ว ไม่เล่นแล้ว จบอีกแล้ว เออ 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 อ่า อ่า เจ็ดสิบห้าบาทจุดสองสี่สตางค์มายังได้อีกไหม ขอสักทีได้ไหม มา ขอทุนคืนก็ยังดี ไม่น่ามาสร้างกับสาวถ้ำเลย ต่อไปที ไหวคู่รูขี้ไปที เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดี อืมตะกูลน้อยไปหน่อยนะเดี๋ยวนะ ไปแตก ขอทุนคืนหน่อยได้ไหม ไม่คุณคุณเดี๋ยวเลิกเลย ดีได้ไหม อะไรก็ได้ เจเลอร์ อย่าค้างอย่าค้างอย่าค้างพี่มา เออ เอหนึ่ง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  ยังตามทุนอยู่เลยนะตอนนี้ ไอ้เขียวดิพ่อโอเคไม่ขาดทุนแน่นอนแล้ว เหลืออีกหนึ่งฟรีสับปีนไปดีไอ้ของไม่ ไอ้ของไม่อยู่ มาดี ดอกท้ายว่าไง ดอกท้ายหงายท้องเหมือนเดิม โอเคถือว่าไม้นี้เราไม่ขาดทุนนะ แต่เรายังตามทุนอยู่จัดไปอีกหนึ่งไม้ จะซื้อจนกว่าจะได้กำไรนะ เงียบเกิน เงียบเกินปุยแล้ว โอ้โห อ่ะหวายคู่ลูคี้ไปดี หวายคู่ลูคี้ไปดี อื้อหือทำไมหน้าแดงไม่ลงแต่เมื่อกี้โอเค ซุปเปอร์เมกะหนึ่งร้อย แปดจุดแปดศูนย์สตังค์โอเคเริ่มมี กำลังใจในการเดินต่อว่าไงว่าไง สาวทำว่าไง เจต่อนะจ๊ะ เจต่อนะจ๊ะเจต่อแน่นอน เจเลอร์แน่นอน โอเค เป็นสปินกับ อีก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 หนึ่งร้อยบาทจะได้ทุนคืนแล้ว อีกหนึ่งร้อยบาทจะได้ทุนคืนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เขียวไป เออเขียวดีเขียวดี อ้ายไม้นี้ก็ไม่ขาดทุนเหมือนเดิม เอาไงดีเอาไงดี วัดใจ ยัดของใหญ่ไป ซื้อเป็นร้อยรอบ ไม่ให้เลยเหรอ ขอหน่อยสิ คอมโบดีๆหน่อยได้ไหม ขอทุนก็พอ นะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะแจ๊ะ นะแจ๊ะ โอ้นะเขียวไม่มานะเขียวอ่ะ เขียวว่า เอ้ย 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 เรียบร้อย วันนี้เราท่าทางจะแห้งมา ปั่นปั่นเองก็ได้ ปั่นเองก็ได้ไม่งอแล้วนะ มาดี ปั่นเองก็ได้ ปั่นเองก็ได้ ปั่นเองก็ได้ปั่นเองก็ได้ เป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเอ่ย สงสัยวันนี้มันจะไม่ให้เราแน่เลย จบแล้ว จบแล้วจบแล้ว อ้าจบแล้วจบแล้ววันนี้เดี๋ยวขอขออนุญาตรีเกมนะครับกรึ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 บอึบอึบอึบ ปะ รีเกมดิเกมนี้ เกมไม่มีเหรอ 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 ดอกสุดท้ายว่ายังไงนี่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  เรียบแล้ว ไก่แตก ถือว่าวันนี้เราไม่ประสบความสำเร็จนะ เอาไว้เจอกันใหม่ดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวจะมากับเจอกันอีก ที ทุนหนาๆซื้อไม้หนักๆ โอเคครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ